สวัสดีค่ะพี่กันนะคะ มาแล้วค่ะตามนัดค่ะวันนี้ สิบเอ็ดโมงนะคะ เดี๋ยวเรารอสมาชิกสักครู่ค่ะ วันนี้เรามีของมาแจกด้วยนะคะทำงานกันอยู่หรือเปล่าคะหรือว่าใครหยุดทำหยุดเหมือนพี่กันบ้างวันนี้นะคะ วันที่สิบวันรัฐธรรมนูญนะคะ สวัสดีวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ ใกล้สู่เทศกาลส่งท้ายปีเก่ากันแล้วนะคะ พี่กันก็มีของดีๆมาแจกให้กับคุณแม่แล้วก็แฟนเพจทุกคนค่ะ สวัสดี ยี่สิบ ท่านค่ะ ใครรออยู่บ้างไหมคะวันนี้นะคะ ไลฟ์กันในวันหยุดค่ะ สวัสดีค่ะ คุณคุณน้องนะคะ สวัสดีคุณหมอบ้านนอกคินะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่นาว สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไลค์ให้กับพี่กันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณชุติการค่ะ วันนี้กันนะคะ มาไลฟ์ให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็มีหัวข้อดีๆนะคะ มาฝากอีกเช่นเดิมค่ะ โอเคค่ะ เรามาเข้าเรื่องหัวข้อกันก่อนเลยวันนี้ความรู้ที่พี่กันนำมาให้นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย แม่ให้นมมักจะมีปัญหาว่าอยากจะรับประทานอะไรก็ไม่กล้ารับประทานนะคะ กลัวว่าตัวเองเนี่ยรับประทานอาหารไม่ครบห้าหมู่แล้วลูกจะไม่ได้สารอาหารที่มีคุณค่า กลัวกลัวลูกขาดสารอาหารไปด้วยนะคะ กลัวน้ำหนักจะขึ้นนะคะ กลัวลูกแพ้อาหารผ่านนมแม่นะคะทำให้การให้นมแม่ของเราเนี่ยมันเป็นมันดูเป็นเรื่องยากนะคะ บางคนเนี่ยที่เคยเจอเนี่ยเลือกที่จะไม่ให้นมแม่เพราะว่าไม่มั่นใจในอาหารที่ตัวเองกินว่ามีคุณค่าเพียงพอสำหรับลูกไหมนะคะ อันนี้คือคือประเด็นสำคัญเลยนะคะ ซึ่งเป็นอุปสรรคมากนะคะ ที่ทำให้คุณแม่หลายท่านที่หยุดเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ โดยเฉพาะคุณแม่กลุ่มแบบอายุน้อยกลุ่มวัยรุ่นเนาะบางทีกินอาหารไม่มีประโยชน์เขาก็ไม่กล้าที่จะให้นมลูกนะคะ ในวันนี้ค่ะพี่กันก็เลยนำหัวข้อมาฝากกันนะคะ ว่าเฮ้ยจะตกลงแม่ให้นมเนี่ยทานอะไรได้บ้างก่อนจะตอบคำถามแม่ๆอีกเช่นเคยนะคะเอาก่อนเลยก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนนะเดี๋ยวเราก่อนอื่นเราจะต้องรู้ก่อนว่าอาหารหรือว่าสารอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยค่ะเอาไปใช้อะไรบ้างจะบอกว่าไม่ใช่แค่ลูกอย่างเดียวนะคะ ตัวแม่ก็สำคัญค่ะ สารอาหารนะคะที่คุณแม่รับประทานเข้าไป หรืออาหารที่คุณแม่รับประทานเข้าไปเนี่ยจะนำไปใช้ประโยชน์เกี่ยวกับนมแม่เนี่ยสามเรื่องนะคะ เรื่องแรกคือ สร้างน้ำนมสำหรับทารกอ่าเรื่องที่สองค่ะใช้ใช้พลังงานในการผลิตน้ำนม กระบวนการทุกอย่างในร่างกายนะคะมีการใช้พลังงานนะคะ และสามค่ะบำรุงร่างกายของคุณแม่หลังคลอดค่ะ อันนี้เห็นไหมคะว่าต้องมีเรื่องของการสร้างน้ำนมแล้วก็บำรุงคุณแม่ด้วย ดังนั้นค่ะสารอาหารไม่ได้แค่สำหรับลูกนะคะ แต่สำหรับแม่ก็สำคัญมากนะคะ ทีนี้ แล้วต้องต้องกินยังไงคะพี่กัลตกลงกินอะไรได้บ้างอ่าพี่กัลก็มีมาฝากค่ะ อันดับแรกเลยก็พูดฟ้างๆก่อนเลยแล้วกัน <laughs> พูดฟ้างๆเลยคือแม่ต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะนะคะ กินห้าหมู่และกินให้หลากหลายนะคะ หมุนเวียนกันค่ะ อย่ากินซ้ำๆเดิมๆ ไม่ใช่กินแต่ข้าวหมูทอดทุกมื้อ อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ กินผัดขิงกับหมูทุกมื้อ อันนี้ก็ไม่ได้นะคะล่าสุดเหมือนมีคุณแม่ถามพี่กัลมาว่าคุณแม่เนี่ยกินอืม กินอาหารมื้อเดียวเลยอะเพราะว่าทางบ้านเนี่ยไม่ให้กินอะไรเลยนะคะ คุณแม่ก็เลยเบื่อ เบื่อที่จะกินอาหารก็กินข้าววันละมื้อ โอ้โห อันนี้ยิ่งไม่ได้หนักเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าคุณแม่เข้ามาในไลน์นี้หรือยัง เพราะเมื่อวานเรานัดกันนะคะ ว่าให้คุณแม่เข้ามาฟังไลน์นี้แล้วก็เปิดไลน์ดัง ๆนะคะ ไปถึงคนทางบ้านค่ะ สวัสดีนะคะ เรามาถึงข้อแรกกันแล้วนะคะ เรื่องของคุณแม่ให้นมควรกินอย่างไรนะคะ คือกินอาหารให้ครบห้าหมู่นั่นเองค่ะห้าหมู่นะคะ มีโปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต วิตามินเกลือแร่นะคะ และผักผลไม้ค่ะ ข้อสองอ่าในกรณีที่คุณแม่นะคะ คิดว่าตัวเองกินอาหารไม่ครบห้าหมู่ไม่หลากหลายพอ ยาบำรุงธาตุเหล็กนะคะ และแคลเซียมนะคะ ที่คุณหมอให้ไปช่วงที่ เอ่อตั้งครรภ์หรือฝากท้องเนี่ยนะคะ คุณแม่สามารถรับประทานต่อได้เลยในช่วงหลังคลอดนะคะ และถ้าหมดแล้วก็ควรซื้อเพิ่มหรือว่าขอคุณหมอเพิ่มนะคะ ถ้าคุณแม่ไม่มั่นใจว่าตัวเองกินอาหารครบห้าหมู่หรือเปล่านะคะ บางครั้งจะสังเกตจากการแสดงออกทางด้านร่างกายนะ คุณแม่บางท่านเนี่ยดูซีดเซียวเหลือง แล้วก็แบบ ไม่มีแรงเวียนหัว หน้ามืดบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เกิดจากสารอาหารที่ไม่ครบถ้วนนี่แหละค่ะนะคะ คุณแม่ต้องดูว่าเอ้ยเป็นเพราะเรากินไม่ครบหรือเปล่า ถ้าถ้าเราพยายามแล้วมันยังดูเหมือนยังไม่ครบเนี่ยค่ะ ก็ต้องรับประทานพวกธาตุเหล็กเข้าไปชดเชยนะคะ ต่อไปข้อที่สามในการรับประทานของคุณแม่นะคะ คุณแม่ต้องเพิ่มน้ำอีกหนึ่งลิตร หนึ่งถึงสอง ลิตรเลยก็ได้ จากปริมาณที่เคยกินอยู่นะคะ เช่นคุณแม่เคยกินวันละสองลิตร คุณแม่ก็กินไปเลยสี่ลิตร โดยวิธีการกินคือกินแบบจิบๆนะคะ น้ำขอเป็นน้ำน้ำเปล่าดีกว่าค่ะ อย่าอย่าเพิ่มปริมาณน้ำหวานนะคะ เพิ่มเป็นปริมาณน้ำเปล่าค่ะ สวัสดีหนึ่งร้อยหกสิบสี่ท่านนะคะ วันนี้คาดว่าอาจบางท่านอาจจะยังไม่ได้พักกินข้าวนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ เราต้องกินอาหารเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในคุณแม่ที่ให้นมบุตรนะคะ เพิ่ม ขึ้นยังไงนะคะ ก็คือเพิ่มอีกห้าร้อยกิโลแคลอรี่นะคะ โดยพลังงานที่เพิ่มขึ้นขอเป็นพลังงานที่เพิ่มจากหมวดโปรตีนนะคะ ก็จะทำให้คุณแม่ไม่อ้วนด้วย และน้ำนมของคุณแม่ก็ข้นมีคุณภาพนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้าในการรับประทานอาหารของคุณแม่คือ คุณแม่ควรรับประทานอาหาร เพิ่มมื้อเป็นมื้ออาหารว่างอีกสองมื้อ ก็คือแบ่งเป็นทั้งหมดห้ามื้อค่ะ บางทีแม่ให้นมจะสังเกตว่าเราจะหิวระหว่างวัน อันนี้เลยทำให้พี่กัลแนะนำว่าควรจะมีอาหารว่างระหว่างมื้อด้วยนะคะ ก็คือลักษณะคล้ายๆกับตอนที่เราตั้งครรภ์นะคะ แต่ว่าอาหารว่างขอเป็นอาหารว่างที่มีประโยชน์นะคะ หมายความว่าไม่กินแบบกรอบๆเคี้ยวกรอบๆอะไรเงี้ย คือมันไม่ได้ประโยชน์อะไรนะคะ นอกจากช่วยให้เราอิ่ม ร่างกายของคุณแม่ก็จะรับอาหารขยะพวกนี้เข้าไป อาหารว่างที่มีประโยชน์อ่าอย่างเช่น เมล็ด เม็ด เม็ดแอลมอนด์อ่า เม็ดถั่วลิสงอย่างเงี้ยค่ะ คืออาหารว่างที่มีประโยชน์นะคะ ซีเรียลค่ะ อันนี้ผลไม้นะคะ ช่วยได้กินแบบนี้ดีกว่านะคะ ค่ะ แล้วทีนี้ วันหนึ่งจะกินอะไรบ้างนะคะ เอาง่ายๆ บางทีฟังพี่กัลพูดเมื่อกี้ก็อาจจะไม่เข้าใจตกลงพี่กัลหนูต้องกินอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เนื้อสัตว์ค่ะ เนื้อสัตว์เนี่ยควรจะต้องกินทุกวัน เนื้อสัตว์เนี่ยก็เป็นอาหารในหมวดโปรตีนนะคะ ต้องกินทุกวัน กินสลับกันนะคะ โดยอาจจะเป็นเนื้อหมู เนื้อปลานะคะ เนื้อไก่นะคะ เนื้อกุ้ง เนื้อหมูหมึก กินได้ อาหารทะเลนี่กินได้นะคะ กินได้ไม่ต้องงด ข้อที่สอง กินไข่วันละหนึ่งฟองค่ะ กินถึงกันไหมคะไข่ กินไข่ได้นะคะ ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะคะ วันละหนึ่งฟอง วันนั้นเหมือนมีคุณแม่ถามพี่กัลมาว่ากินไข่ไก่ไม่ได้ กินไข่เป็ดได้ไหม กินได้เลยนะคะ อันดับสามที่ต้องกินในแต่ละวันคือนมสดค่ะ ถ้าคุณแม่นะคะ กินนมวัวไม่ได้นะคะ หรือว่าลูกมีปัญหาเรื่องของแพ้นมวัว หรือว่าตัวคุณแม่แพ้นมวัวก็ให้กินเป็นนมถั่วเหลือง นมอัลมอนด์นะคะ แทนได้ค่ะ แล้วก็อาจจะต้องเสริมแคลเซียมเม็ดนะคะ กรณีที่กินนมวัวไม่ได้ หรือว่ากินนมไม่ได้เลยนะคะ บางคนกินนมไม่ได้เนาะ สี่ค่ะ กินพวกเมล็ดถั่วนะคะ เมื่อกี้พี่กัลบอกแล้วอาหารว่างให้เป็นพวกกลุ่มพวกเมล็ดถั่วก็ได้ค่ะ มีประโยชน์ด้วยนะคะ หรือผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง พวกน้ำเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยคือกินได้นะคะ อันดับห้าที่ต้องกินในแต่ละวันคือหมวดแป้ง กินข้าวนะคะ ข้าวหรือ ผลิตภัณฑ์จากแป้งเนี่ยพี่กัลแนะนำว่าให้ขอถ้าให้ดีนะคะ กินเป็นข้าวแบบข้าวซ้อมมือ ข้าวแดง ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ เพราะว่าจะมีพวกวิตามิน B นะคะ ซึ่งจำเป็นนะคะสำหรับคุณแม่นะคะ วิตามิน บี สอง เนี่ยจำเป็นในคุณแม่มาก เพราะว่าบางครั้งคุณแม่จะมีการปวดหัวนะ ก็บางส่วนหนึ่งก็มาจากการขาดวิตามิน B เนี่ยแหละค่ะ ดังนั้นค่ะถ้ากินได้นะคะ ก็กินเป็นพวกข้าวซ้อมมือ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้องนะคะ นอกจากเป็นข้าวที่มีประโยชน์มีวิตามินแล้วนะคะ ข้าวกลุ่มนี้ยังทำให้คุณแม่ลดปัญหาเรื่องของอาการท้องผูกด้วย เพราะว่ามีกากใยเยอะนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกหลังคลอดลองกินข้าวซ้อมมือข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่กลุ่มนี้นะคะ อ่ากินอะไรอีกอ่าเมื่อกี้นะคะมีเนื้อสัตว์ไข่นมนะคะ ถั่วข้าวนะคะที่ต้องกินอีกคือผักผลไม้นี่ก็สำคัญมากนะคะผักผลไม้มีพวกวิตามินเยอะนะคะก็คือกินทุกวันกินตามฤดูกาลนะคะถ้าเป็นผลไม้หวานก็อาจจะกินแค่กินพอประมาณอย่ากินเยอะเดี๋ยวน้ำตาลจะขึ้นคุณแม่ก็จะอ้วนนะคะก็กินแค่ พอประมาณให้กินเป็นผลไม้ที่ไม่มีรสหวานนะคะก็คือเหมือนกลุ่มคนที่ใช้ลดน้ำหนักคือพวกฝรั่งนะคะอันนี้กินได้เยอะๆเลยนะคะ นอกจากช่วยเรื่องของได้สารอาหารแล้วนะคะพวกผักผลไม้เนี่ยอย่าลืมนะว่าช่วยในเรื่องของการระบายด้วยนะคะถ้าคุณแม่ที่มีปัญหาลูกไม่อึที่กินนมแม่ล้วนลูกไม่อึแม่ลองกินน้ำผักปั่นสดนะคะเห็นผลชัดเลยค่ะว่าลูกจะอึออกง่ายขึ้นนะคะ อ่าแล้วก็ข้อเจ็ดคุณแม่ต้องทานพวกในแต่ละวันนะคะควรจะมีไขมันหรือว่าน้ำมันจากพืชนะคะน้ำมันจากพืช เช่นน้ำมันทานตะวันน้ำมันถั่วเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือกินบ้างนะคะ แล้วแล้วถ้าคุณแม่นะคะกินแล้วกินไม่ครบห้าหมู่จะเป็นอะไรไหมคะพี่การลูกจะได้สารอาหารครบถ้วนไหมอันนี้อยากรู้กันไหมคะพี่ว่าคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่คงอยากรู้นะคะอ่าถ้าเรื่องของผลกรณีที่คุณแม่กินไม่ครบห้าหมู่นะคะ ข้อแรกเลยสิ่งที่คุณแม่อยากรู้นะคะพี่คิดว่าในเรื่องของคุณค่าสารอาหารนะคะในน้ำนมแม่นะคะสำหรับแม่ให้นมที่กินอาหารไม่ครบห้าหมู่แต่ไม่ถึงขั้นขาดสารอาหารอ่าไม่ถึงขั้นขาดสารอาหารอย่างรุนแรงน้ำนมแม่ยังมีคุณค่าเนื่องจากว่ากระบวนการสร้างน้ำนมเนี่ยจะดึงสารอาหารในร่างกายของคุณแม่ค่ะไปอยู่ในน้ำนมและส่งไปให้ลูก ใครที่จะขาดสารอาหารรู้ไหมคะกรณีนี้ก็คือตัวคุณแม่ค่ะไม่ใช่ลูกนะคะ อันนี้เลยสำคัญมาก เชิงปริมาณจะมีผลต่อการสร้างน้ำนมค่ะในคุณแม่ที่ขาดสารอาหารนะคะมีงานวิจัยบอกแล้วว่าจะมีปริมาณน้ำนมน้อยกว่าคุณแม่ที่ร่างกายมีกินอาหารครบถ้วนมีภาวะโภชนาการที่ดีนะคะ ดังนั้นคุณแม่ที่ ดูแล้วแบบกินอาหารไม่มีน้ำนมน้อยและตัวเองก็เป็นคนกินน้อยเนี่ยพี่กันเจอเยอะนะคะบางทีก็กลัวว่าหลังคลอดน้ำหนักจะไม่ลดนะคะก็เลยกินน้อยด้วยน้ำนมก็น้อยไปด้วยนะคะอันนี้ก็เปลี่ยนความคิดใหม่ค่ะกลับมากินอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะกินให้เพียงพออย่าลืมกินเพิ่มวันละห้าร้อยกิโลแคลอรี่นะคะ อีกอย่างหนึ่งพอคุณแม่กินอาหารไม่ไม่ครบถ้วนเนี่ยปัญหาอย่างคุณแม่ก็จะเหนื่อยล้าอ่อนเพลียอย่างที่พี่แกนบอกน้ำนมหดนะคะน้ำนมหดน้ำนมหายน้ำนมน้อยตามมานะคะก็คือมีเรื่องของเชิงของปริมาณน้ำนมค่ะ อ่า รู้แล้วว่าควรกินอะไรบ้างและอะไรที่ไม่ควรกินนะคะมาฟังกันต่อเลยค่ะ อะไรที่แม่ไม่ให้นมไม่ควรกินมีเหมือนกันนะคะว่าไม่ใช่ไม่มีนะคะ อาหารอันดับแรกเลย อาหารหมักดองนะคะ ที่ควรหลีกเลี่ยง เพราะว่าไม่ใช่แค่ตัวลูกตัวคุณแม่ด้วยนะคะ ก็มีผลนะคะบางทีหลังคลอดในร่างกายเราภูมิคุ้มกันยังไม่แข็งแรงเต็มที่นะคะ การหลีกเลี่ยงอาหารกลุ่มนี้ก็มีประโยชน์ต่อคุณแม่นะคะ เนื่องจากช่วงคลอดเนี่ยเราสูญเสียเลือดเยอะนะคะ เลือดเนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะคะ ในในการทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ อาหารหมักดองก็ควรงดนะคะ ดังนั้นอาหารใส่สารเคมีสารกันบูด คือเราอาจจะต้องเลือกกินนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันมีผลต่อเราด้วยนะคะ สองก็คืออาหารที่ไม่แม่ให้นมไม่ควรรับประทาน จริงๆแล้วมันก็ทุกคนอ่ะไม่ใช่แม่ให้นมอย่างเดียวนะคะ อาหารที่ปรุงรสจัด อ่ารสจัดนะคะ ใส่น้ำตาลเยอะ น้ำปลาเยอะ รสเค็ม รสเปรี้ยวจัด หวานจัด รสเผ็ดจัดนะคะ อาหารที่ใส่ผงชูรสนะคะ สีสังเคราะห์สารกันบูดนะคะ อันนี้คือคุณแม่ก็ควรจะหลีกเลี่ยงหรือว่าทุกคนนะคะ ผู้หญิงเราทุกคนนะคะ อันดับสามคือที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ คือแอลกอฮอล์ค่ะ คือจริงๆแล้วพี่กันเนี่ยไม่แนะนำให้คุณแม่ที่ให้นมลูกหรือว่าเลี้ยงลูกกินแอลกอฮอล์เลย เนื่องจากว่า แอลกอฮอล์เนี่ยมันไม่ได้แค่ส่งผ่านไปที่น้ำนมลูกอย่างเดียวนะ มันทำให้คุณแม่เนี่ยหลับสนิทนะคะ ก็กังวลเรื่องของที่เวลาที่คุณแม่เลี้ยงลูกแล้วสติสัมปชัญญะมันจะขาดหายไปนะคะ เราอาจจะดูแลลูกได้ไม่ดีเต็มที่ นอนหลับก็นอนหลับสนิทเกินไป อาจจะไปทับลูกหรือว่าไม่ได้ยินเสียงลูกร้องนะคะอันดังนั้นค่ะ ก็คืองดได้งดค่ะ แต่พี่กันก็เข้าใจว่ามีแม่กลุ่มหนึ่งค่ะ ที่ยังคงอาจจะต้องกินเนื่องจากงาน อ่า มีเหมือนกัน มีคนถามพี่กันมานะคะ คำแนะนำค่ะ เขาบอกว่าหากกินเบียร์หรือไวน์นะคะ ปริมาณไม่เกินหนึ่งแก้วหรือประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบซีซี นิดเดียวนะคะ นิดเดียวเนี้ยไม่ต้องปั๊มนมทิ้งนะคะ แต่ถ้าเกิดกินเกินนะคะ ต้องปั๊มนมทิ้งภายใน สามถึงหก ชั่วโมงค่ะ อ่า คุณแม่ก็จะ หรือ หรือหลังจากจนกว่าคุณแม่จะรู้สึกว่าคุณแม่หายมึนเมาจากแอลกอฮอล์ คุณแม่ถึงให้นมลูกได้ เอานมมาให้ลูกได้นะคะ เพราะบางคนจะถามพี่กันมาว่าหนูกินแอลกอฮอล์มา หนูควรจะต้องปั๊มนมทิ้งเท่าไหร่นะคะ ถ้ากินไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ให้นมลูกได้ ถ้ากินกลางๆไม่เยอะมาก สามถึงหก ชั่วโมง แต่ต้องดูก่อนว่าตัวเองเนี่ยยังมีอาการมึนเมาอยู่หรือเปล่า ถ้ายังมีก็งดไปก่อนนะ อันเนี้ยยึดอันนี้เลยนะคะ สี่คือคาเฟอีนนะคะ จริงๆแล้วคาเฟอีนนี่คือกินได้ แต่ต้องไม่กินเกินวันละหนึ่งแก้ว หรือ สามร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ถ้าไม่กินได้ยิ่งดี อ่า ต้องบอกนิดนึงนะคะ แต่ก็อันนี้ก็เข้าใจด้วยความที่ตัวเองเนี่ย ก็คือเลี้ยงลูกเนี่ย บางทีก็ง่วงนอนเพลียนะคะ การกินเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกสดชื่นขึ้นนะคะ สวัสดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คนนะคะ เรากำลังอยู่ในหัวข้อแม่ให้นมห้ามกินอะไรบ้างนะคะ อ่า ต่อไปก็คืองดสูบบุหรี่ค่ะ อันนี้สำคัญมากนะคะ ฟันบุหรี่มือสองก็ ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ งดสูบบุหรี่ด้วยนะคะ เพราะว่า มันมีสารนิโคตินนะคะ ที่ผ่านไปให้ลูกได้นะคะ อันนี้สำคัญกว่าแอลกอฮอล์เลยค่ะ คือต้องงดเลยนะคะ ต่อไปนะ อีกนิดนึงนะคะ สำหรับหัวข้อก่อนที่เราจะ ตอบคำถามกันนะคะ อ่า ห้าม ต่อไปแม่ให้นมห้ามกินอะไรอีกนะคะ พวกอาหารขยะ เมื่อกี้พี่กันบอกแล้ว ขนม ขนมอาหารว่าง ขนมกรอบๆนะคะ แฮมเบอร์เกอร์ อะไรเงี้ย คือพยายามงด เพราะว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไรกับลูกมากนักหรอก แต่คนที่ได้รับผลเนี้ยคือตัวแม่นั่นเองค่ะ แม่ร่างกายไม่แข็งแรงสมบูรณ์เนี่ย การสร้างน้ำนมต่างๆก็ไม่เต็มที่ เลี้ยงลูกก็ไม่ดีนะคะ ทีนี้อีกปัญหาหนึ่งที่คุณแม่หลายท่านนะคะ ก่อนที่จะจบเรื่องของอาหารที่แม่ให้นม กินได้หรือไม่ได้เนี่ย อาหารในกลุ่มที่กลัวว่าลูกจะแพ้ค่ะ คือบางคนนะคะ ก็กลัวว่าลูกจะแพ้อาหารนู่นนี่นั่น ทำให้เกิดการงดเข้ม อ่า บอกก่อนเลยว่าโอกาสที่ลูกจะแพ้เนี่ย มีเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ซึ่งไม่ได้มีเยอะเลยนะคะ คุณแม่ให้นมไม่จำเป็นต้องงดอาหารกลุ่มเสี่ยงใดๆทั้งสิ้น หากว่าลูกของคุณแม่ไม่ได้รับการวินิจฉัยจากคุณหมอว่าแพ้อาหารนะคะ ดังนั้นค่ะ กินได้เลยค่ะ นมที่พี่กันบอกให้กินนมนะคะ นมกินได้เลย ขนมปังนมเนยกินได้พอประมาณนะจ๊ะ เพราะว่าไม่ใช่แค่ตัวแม่อย่างเดียวนะ คือไม่ใช่แค่กังวลเรื่องลูกตัวแม่เนี่ยแหละค่ะ ก็จะได้พวกอาหารพวกนี้เข้าไปเยอะเกินไป เกิดแบบอ้วนน้ำหนักไม่ลดสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือกินแค่พอหายอยากกินพอประมาณ แต่ว่าอย่าไปจัดหนัก อาหารทะเลก็ไม่ต้องงด คือกินได้นะคะ พอประมาณอีกเช่นกันนะคะ พอประมาณคือแบบ อ่ะ สมมติว่ากินหอยแมงภู่กินเป็นกิโลอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่เรียกว่าพอประมาณนะคะ กินเต็มที่ก็ห้าตัวสิบตัวเนี่ยถือว่าพอแล้วนะคะ คือกินให้พอหายอยากแล้วก็ได้สารอาหารที่หลากหลายนะคะ อ่ะทีนี้อาจจะมีอีกบางกลุ่มถามพี่กันมาว่าแล้วอาหารเสริมอ่ะหนูกินได้ไหม ใครอยากรู้ไหมคะเรื่องของอาหารเสริมนะคะ อาหารเสริมเนี่ยคือกินได้นะคะ แคลเซียมที่พี่กันบอกนะคะ ใครกินแคลเซียมเม็ดไม่ได้กินแคลเซียมเม็ดฟูก็ได้นะคะ วันนั้นมีคนถามพี่กันมาว่ากินแคลเซียมเม็ดยาวๆเนี่ยแล้วมันเหมือนคลื่นไส้นะคะ ก็กินพวกแคลเซียมเม็ดฟูมีหลายยี่ห้อที่พี่กันเคยกินจะรู้สึกว่าจะเป็น ซี ดี อาร์ นะคะ ถ้าจำไม่ผิด แคลเซียมเม็ดฟู แคลเซียมเนี่ยแหละค่ะ ธาตุเหล็กนะคะ ก็คือเป็นยาบำรุงเลือดนะคะ พวกโอบิมิน ไตเฟอร์ดีนนะคะ กินวิตามินซีได้ไหม แม่ให้นมกินได้ค่ะ วิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมเนี่ยกินได้นะคะ วิตามินดีกินได้นะคะ อันนี้นะคะคือเป็นวิตามินเสริมที่คุณแม่ให้นมเนี่ยรับประทานได้ไม่มีอันตรายนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ ยังอยู่กันที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ท่านนะคะ ขอบคุณบอสนะคะ ที่สนับสนุนการไลฟ์ในครั้งนี้นะคะ มอสนิวเทลล่าเนาะ ค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ